เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวนึงนะ
เดี๋ยวนึงครับ
เดี๋ยวนึง
โชว์ครับ ว้าว ว้าว เออ แต้มแรกครับ มาแล้วครับ กลางด่างครับ นี่ครับ ทีเด็ดกลางด่างครับ เก็บผัก เก็บผัก ไอ้ต้องรัดบังขาเลย ไอ้ต้องหันละ รัดบังหันเด้อ สวัสดีครับ ผมเอ็ดดี้อีสาน หนองหมีครับ มื้อนี้มาไล่หนูคือเก่าครับ มากับลูกน้อง มื้อนี้ลูกน้องใหม่มาหลายครับ มาเปิดโตใหม่ครับ ครับผม หลายคนครับ ไปเบิ่งกันครับว่ามีไผมาแหน่ครับผม ไปเลยครับ ครับ นี่ครับ เฒ่าแก่ครับ เฒ่าแก่ มาไล่หนูมื้อนี้ครับ เฒ่าแก่มานำครับ มีเด็กใหม่มาครับ บ่าวจี๊บครับ บ่าวโอ๊ตหน่อย ร้อยซึ่งครับ ฟิกครับ ฟิก ออโต้ครับ ออโต้ เด็กปั่นครับ เด็กปั่น เด็กปั่น อีพ่อไหวก็มาครับ วันนี้อีพ่อไหว อีพ่อไหว ครับผม ไปครับผม ไปเบิ่งกันครับ ครับ มาไล่แล้วครับ มาไล่แล้วครับ วันนี้เขามีอุปกรณ์เสริมนะครับวันนี้ครับ วันนี้มาอุปกรณ์เสริม เพราะมันผ่านหลายมื้อครับ นี่ครับ ด่างครับ วันนี้กลางด่าง มาเลยครับ วันนี้เขากลางด่างครับ วันนี้เขามากลางด่าง ต้องใส่วิชามันครับ ออโต้ครับ มาไล่แล้วครับ อยู่ข้างในครับ มาไล่แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวนึงนะ
เดี๋ยวนึงครับ
เดี๋ยวนึง
โชว์ครับ ว้าว ว้าว เออ แต้มแรกครับ มาแล้วครับ กลางด่างครับ นี่ครับ ทีเด็ดกลางด่างครับ เก็บผัก เก็บผัก ไอ้ต้องรัดบังขาเลย ไอ้ต้องหันละ รัดบังหันเด้อ มาแล้วครับ หนึ่งครับ โอ้ มันเพิ่ง มาได้แล้วครับ ทั้งหมดครับ ครับ ออโต้ครับ ได้หนึ่งแต้มแล้วครับ มื้อนี้เขาใส่วิสามัน ฮึบ ถือปะ เฮ้ย เอาเลย ไป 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 กัดแล้ว กัดแล้ว พอ พอ กี่ กี่ โอ้ย กัดแล้ว กัดแล้ว โอ้ย ไป ไป กี่ โอ้ย ครับ มาครับ แต้มแรก แต้มสองครับ แต้มสองครับ แต้มสอง เอิ้นมานี่ เอิ้นมานี่ จิ๊บเอิ้นมาไป บ่าว จิ๊บเอิ้นมาไป โอ้ย ไงครับ ไงครับ ใส่ไงครับ ครับ แต้มสองครับ มาครับ มันมันครับ มันมัน เขาต้องใส่วิสามันครับมื้อนี้ อะ อีกบ่ แต้มสองครับ แต้มสองครับ ดุนๆ แต้มไหม ค้าง ออกค้างบ่ ออกค้างแล้ว ออกค้างแล้ว ออกค้าง ออกค้าง ออกค้างครับ ออกค้าง ลงหลุมบ่
บ่ บ่ บ่
เห็นอยู่แม่นบ่ หูเด่นไม่หู
มันไกลหูมาแล้ว
บ่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เอ้ย เอ้ย แก้วครับ นี่เนี่ย เอาแล้วครับ เอาแล้ว แต้มสามครับ แต้มสาม นี่ มาออกเลยครับ แต้มสาม ไว้ โอ้ย แต้มสามครับ เดี๋ยวไว้ครับ วันนี้ครับ วันนี้ครับ มีวิชามาครับ กลางดังครับ กลางดัง กี่ กี่ อย่าไปกี่ มันบ่ออกไปหรอก อู้ มาครับ มาครับ ลุ้นกันครับ ลุ้นกัน บ่ไปกี่ บ่ไป ตีได้แล้ว ตีได้แล้ว ตัวนั้น ออกไปกี่ ไอ้ไร ในปูนปลาออกมาอีก อย่าเข้าไป ดังสิขาด โอ้ย ครับ แต้มสามครับ อู้ ยังอีกครับ ยังอีก ยังอีก หนูอยู่นี่เป็นแสนครับ ครับ กำลังหยุ่มในป่าผือนะครับ หยุ่มในป่าผือ ฮึด เอาไม่โต๊ะ เอาไม่โต๊ะ แม่งไรครับ แม่งไร เด็กปั้นครับ เด็กปั้น เด็กสร้าง ครับ มันต้องใส่วิชามันครับ มันต้องมีด่างครับ ทางด่าง เพราะว่ามารอบใดก็แล่นเข้าป่าหมด กางบ่ทันครับ รอบนี้เอาด่างมาเลยครับ แก้แค้นมัน ครับ ทิ้งแก่ๆ อยู่นี่ครับ อีกนี่ กี่บ่ไป กี่บ่ไป บ่ไป มันไป กี่มันไป ออกไป ด่างสิขาด ลุ้นต่อไปครับ ลุ้นต่อไปครับ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วครับ ลงน้ำครับ อู้ย ลงน้ำบ่
โอ้ หมามันได้ไปหันเลยบ่หัน
เขาฮู้แล้วครับ เขาฮู้แล้ว ครับ ลุ้นกันครับ ลุ้นตัวที่สี่ครับ ลุ้นตัวที่สี่ แต้มสี่ครับ ลุ้นแต้มสี่ เขาฮู้แล้ว เอ้า หิวน้ำครับ เสือหน่อย โอ้ย กระเป๋าหน่อย หิวน้ำเลย เอาไล่หนูทั้งผี หิวน้ำทั้งพุ่นครับ ไปลูกไป ไปทั้งพุ่น
ต้นละเจ้าน่ะ มันจะไปเข้าฮู้น่ะ
โอ้ นี่ของมันลง
ลงน้ำบ่
สองตัวเลยว่าหั่น
ลงน้ำบ่
บ่ บ่ บ่ทันฮู้ว่าลงบ่ลง
ถอดเกิบไปสิ
บ่ต้องถอดออกมา
รัดกล้องกลางนะเอ็ด
ลงมาแล้วนี่โต ตัวลูกมันโตไปหาตัวแล้วลูกมันโตแล้วลูกมันหาตัวแล้ว นั่นเราตีตัวนั่น เอาไหม
โอ้โห
ลูกมันตัวหน่อยดอกไม่ใหญ่ดอก
แม่ต้นนั้นบ่
เออสำแขนหน่อยหน่อย เอ้าตีเอ้ย ได้แล้วครับ โอ้ย
ไปนี่ โอ้ยจมแค่นมแค่นม
ได้แล้ว ได้แล้วครับได้แล้วครับแต้มหาครับแต้มหาครับ เออลูกมันครับลูกมัน ดูเขาตัวหน่อยตัวหน่อยหน่อยแห้ง ครับผม มาแล้วครับโอ้แบตครับเมิดครับกล้องแบตเมิดครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนที่ไล่หันผาด3-4ตัวตัวใหญ่ครับนะครับบ่าวอด กำลังหนูครับนี่มานะครับ
เออตัวตี
นี่ครับ พาหน่อยครับพาหน่อย ออกนอนบ่พาหน่อย
มันตัวนี้ให้ตัวคือบ่ถึงหนู
บ่
ว่านะ
ครับนี่กับวันเด็กนะครับ3 ทุ่มครับนี่ครับผลงาน นี้คือนี่ครับบ่
มันตีลง
มีเฮามีตัวซอยครับมื้อนี้ก็เลยหมานเนี่ยครับ
ธรรมดาอยู่เด้อนะ
ครับ
มันธรรมดา
5 6 7
บ่าวฟิกครับบ่าวฟิก บ่าวอุ่นหน่อยแล้วเสื้อครับเสาแก่ครับลองรักครับ บ่าวจิ๊บอีพอไหวครับอีพอไหวครับออโต้ครับออโต้ ในพาดหน่อยครับจากตัวครับนี่ครับ
หางครับ
เจ็ดหาง
เจ็ดหาง
อื้อหือเจ็ดหางครับมื้อนี้ครับครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มัน คือโค้งครับแบตกระเมิดในร้านแบตกระเมิดมาแต่ร้านแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดซับหัวแชร์ใครให้พวกเขานะครับอีสานหนองหมีครับ ครับเป็นพ่วงครับวันนี้เป็นพ่วงครับรถพยาเบิ่มนี่แล้วครับ ครับ รถผุ่มพ่วงครับครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้ามาหมองเกาอีกครับมาหมองเกาอีกเขามีตัวซอยครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ